ว่าสูตรนี้อร่อยไม่เหมือนใครแน่นอนขั้นตอนการทำก็ไม่ยากหลังจากเอาหมูหมักด้านบนไว้
หลัก
20 นาทีก็นี่เลยจ้าสูตรเด็ดความอร่อย
สูตร
McCormick Grill Mate รสชาติซอสเสฉวนหม่าล่าที่ผสมผสานเครื่องเทศและความเผ็ดร้อนของพริกไทยเสฉวนจัดจ้านร้อนถึงใจเป็นซอสหมักทาทำเป็นน้ำจิ้มได้ในขวดเดียวกันได้เลยเมนูของเราวันนี้เอามาใช้หมักจ้าทาลงไปให้ทั่วด้านล่างจากนั้นก็หมักทิ้งไว้อีก1ชั่วโมงก็นำไปอบด้วยหม้อทอดน้องจะออกมาหอมสวยแบบนี้เลยเท่านี้ยังไม่เรียบร้อยจ้ะเพราะแม่ฉันเป็นคนไม่เยอะเนาะกินธรรมดาไม่ได้ขั้นตอนการนำไปผัดคือใส่น้ำมันลงไปผัดกับกระเทียมให้หอมด้วยพริกจินดาพริกชี้ฟ้าผัดไปเรื่อยๆใส่หมูกรอบลงไปผัดให้เข้ากันปรุงรสด้วย
ใหม่ ที่ เผ็ด ใช้ หรือ ส่วน เลย แล้ว เท่านี้ ค่าย ตาม จากนั้น
McCormick Grill Mate เสฉวนหม่าล่าซอสสารพัดประโยชน์หมักได้ไม่พอเอามาผัดได้อีกย้ำว่าไม่ต้องปรุงรสอะไรแล้วเพราะของเขากลมกล่อมอยู่แล้วต้นหอมซอยผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเท่านี้ก็เรียบร้อยมันจะบรรยายรสชาติยังไงดีคือตัวหนังหมูด้านบนกรอบส่วนตัวเนื้อหมูคือชุ่มฉ่ำไปด้วยซอสเสฉวนหม่าล่าหอมเครื่องเทศมากรสชาติเผ็ดกำลังดีกินเป็นกับแกล้มหรือจะกินกับข้าวก็ลองไปตำกันนะ
ซอสเส มาก รส โรยแล้ว มันจะ มาก กิน จะดี ดี
McCormick Grill Fire up the flavor จุดประกายความอร่อยตีคุณภาพด้วยรางวัล
เม การัน
Superior Taste Award 2024 และยังเป็นซอสเดียวที่เชฟออฟเขาแนะนำด้วยได้อร่อยเหมือนมีเชฟมาทำให้ที่บ้านกันพิกัด McCormick Grill Mate เสฉวนหม่าล่าจากรสนี้เขายังมีอีก4รสชาติใครอยากลองกดได้เลยที่ตะกร้าด้านล่างครับ
ลี จะได้ ค่ะ ซอส นอก ชาติ